กลอนวันแม่ แม่คือพระคือนางฟ้าเทวดา ให้กำเนิดลูกมาเลี้ยงจนใหญ่ ดูแลลูกไม่ให้มีอันตราย สักการะจากหัวใจของลูกเอ๋ย ในดวงจิตคิดคำนึงถึงมารดา ผู้ที่มอบดวงชีวาแก่ลูกนี้ ท่านสั่งสอนสั่งเลี้ยงให้ลูกเป็นคนดี ท่านผู้นี้คือท่านแม่ของเราเอง มีกี่คนให้เราได้ทั้งชีวิต ไม่เคยคิดจะทอดทิ้งหรือทำร้าย ใครคนนั้นท่านคือแม่เราไง แม่ทุกข์กายลูกสุขใจแม่ก็ยอมทนนะ มีกลอนบทหนึ่งมาฝากนะคุณโยม เจริญพร